สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะ วันนี้เราอยู่กับ patch อัปเดตของวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสิบห้า นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันนะอ่า New Event นะครับผม New Event ใหม่นะ อัปเกรด Event นะครับ เราเข้าไปดูกัน อัปเกรด Event ครับผม มันบอกว่าเพิ่มโอกาสอ่าสำเร็จนะครับ การตีบวกเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะครับ หรือคือวันนี้นะ หมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือก็คือวันพฤหัสหน้านะครับผม วันพฤหัสหน้าช่วง สิบโมงห้าสิบเก้า นะครับ ก็คือก่อนปิดเซิร์ฟนั่นเองนะ มันบอกว่าเพิ่มอัตราการสำเร็จอของการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับอาอาวุธนะครับ ชุดเกราะนะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ ตั้งแต่บวกหนึ่งจนถึงบวกสิบห้านะ ในช่วงระยะเวลากิจกรรม มันบอกว่าเพิ่มอัตราการสำเร็จนะ ซึ่งมันไม่ได้บอกว่าเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะติดดีหรือว่ามันจะติดไม่ดีนะครับ แล้วก็ลดการใช้อัปเกรด core ครับ ตั้งแต่บวกสิบหกนะ จนถึงบวกยี่สิบนะครับในช่วงระยะเวลากิจกรรมเนาะ ยกเว้น Enchant Core นะ และ Superior Core นะครับ ก็คือ Enchant Core กับ Superior Core ไม่ลดให้นะ อ่า จำกัดเฉพาะไอเทม Weapon ครับ Armor แล้วก็ Bike นะ ที่มีระดับบวกสิบห้าขึ้นไปนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ บวกสิบห้าไปบวกสิบหกเนี่ย จากปกติใช้ ยี่สิบ นะครับ เหลือ สิบสาม นะ บวกสิบหกถึงบวกสิบเจ็ดเนี่ย ปกติใช้ สามสิบ ครับ เหลือ ยี่สิบ นะ บวกสิบเจ็ดไปบวกสิบแปดเนี่ย ปกติใช้ สี่สิบ ก้อนครับ เหลือ ยี่สิบเจ็ด ก้อนนะ บวกสิบแปดไปบวกสิบเก้านะครับ ปกติใช้ ห้าสิบ ก้อนนะ อ่า ตอนนี้เหลือ สามสิบสาม ก้อนนะ แล้วบวกสิบเก้าไปบวกยี่สิบครับ ปกติใช้ หกสิบ ก้อนนะ ตอนนี้เหลือ สี่สิบ ก้อนเท่านั้นนะครับผม นี่คือรายละเอียดของมันนะ อ่ะ ต่อไปนะครับที่เขาอัปเดตเข้ามา ต่อไปที่เขาอัปเดตเข้ามาก็คือ อ่า ชุด costume ประเทศนะครับ ต้องบอกว่าเป็นชุด costume ประเทศ อันนี้นะครับ โฟกัสนิดนึง เขาบอกว่าเปิดขายตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามกุมภานะครับ อ่า ก็คือมันเป็นชุด costume ที่เปิดขายจำกัดเวลานั่นเองนะครับผม วันที่สามกุมภาก่อน สิบเอ็ดโมงนะ ก่อน สิบเอ็ดโมงก็คือเดี๋ยวดูให้ว่าเป็นวันอะไรนะครับ อ่า เป็นวันพฤหัสนะครับ วันที่สามกุมภาเนี่ยเป็นวันพฤหัสก็ก่อน ก็ก่อน สิบเอ็ดโมงแสดงว่าก็คือก่อนปิดเซิร์ฟนะครับ เรามีเวลาซื้ออยู่ประมาณ สองอาทิตย์นะ เขาเปิดขายเป็นชุด costume ประเทศนะครับ ก็อันนี้จะเป็นของฝั่งคาเป้นะครับ อันนี้จะเป็น บี แอล นะ เอฟ เอ เอฟ บี นะครับ เอฟ เอส นะ จี แอล War นะครับ วิสาดนะครับ แล้วก็ เอฟ จี แล้วก็อันนี้ของฝั่งโพนะครับ บี แอล นะ เอฟ เอ เอฟ บี เอฟ เอส นะครับ จี แอล War V แล้วก็ เอฟ จี นะครับ ใครลง War บ่อยๆ น่าจะคุ้นตากับอ่าชุดพวกนี้ดีนะครับอ่าตรงที่หน้าเพจเนี่ยเขาวงเล็บไปด้วยว่า อย่าลืมเลือกให้ตรงคลาสที่เล่นด้วยนะครับ อ่า แสดงว่าชุดเนี่ยอาจจะใส่คลาสคลาสไม่ได้นะ ระวังด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็วันนี้เนี่ยของชดเชยปิดเซิร์ฟครับผม มันเพิ่มมาให้นะครับ อ่า เป็นพัดเนี่ยหนึ่งวันเลยนะครับ แล้วก็เป็นถั่วคูณพันเนี่ยสามวันนะครับ ถั่ว ยี่ พี นะ แล้วก็เป็นอ่ายาเกตเลเวลสามครับผม สามสิบ ขวดเนาะ อย่าลืมรับกันด้วยนะครับ เพราะว่า อ่า อันนี้เป็นการชดเชยรอบก่อนด้วยนะ ที่ตัวเกมมีปัญหานะครับผม โอเคครับนะ วันนี้แพทอัปเดตสั้นๆแค่นี้ครับผมนะ อ่า ตอนนี้นะครับใครฟาร์มหินขายนะ ราคาเซิร์ฟทีหินขาวไป หนึ่งจุดห้า เอ็ม ละ นะ ส่วนหินแดงไป เก้าแสนห้าหมื่น นะครับ ที่แอดเช็คเมื่อกี้นะ โอเคครับ นะ วันนี้มีเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับทุกคน